แอน อนันดา แพทริเซีย ฟาดกันกลางโหนกระแส เปิดปมเดือดเมียหลวงผัวชู้ เดินหน้าถ่ายทำกันไปแล้วสำหรับละคร เกมรักทรยศ ที่ดัดแปลงมาจากละครโทรทัศน์อังกฤษเรื่อง ด็อกเตอร์ ฟาเธอร์ และเวอร์ชั่นเกาหลีคือ The World of the Married ซึ่งนำแสดงโดย แอน ทองประสม อนันดา เอเวอร์ริ่งแฮม และแพทริเซีย ธัญชนก ร่วมด้วย ชาติ โยดม หิรัญยัษฐิติ และรินลณี ศรีเพ็ญ ออกอากาศทางช่อง สาม เอช ดี ล่าสุดเดือดเฉือดเฉือนกันสุดๆ เมื่อสามนักแสดงนำ แอน อนันดา แพทริเซีย มาเปิดใจกันกลางรายการโหนกระแส โดยมีหนุ่มกรรชัยเป็นพิธีกรทำตามหน้าที่ตามสโลแกน เรื่องชาวบ้านคืองานของเรา โดยนักแสดงทั้งสามคนสวมบทเป็นตัวละครดังกล่าวกับตอนที่มีชื่อว่า เมียหลวงสุดทน สามีทรยศแอบเล่นชู้ งานนี้บอกเลยว่าแซ่บสุดปากปะทะแบบไม่มีใครยอมใคร เอาเป็นว่าจะเผ็ดมันขนาดไหนต้องรอติดตามชม